ประชาชนย่อมสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ นี่คือกรที่ผู้ต้องขังคนอื่นตะโกนให้ผมและส่งผมแล้วบอกผมว่าเมื่อพวกเขาออกมาเมื่อไหร่ต้องบอกว่าพวกเขาคือกำลังใจที่ดีที่สุดของผมในณขณะนั้นที่ไม่สามารถติดต่อกับพี่น้องมวลชนด้านนอกได้แต่พวกเขาทุกคนล้อมวงกันและบอกผมว่าอย่าท้อนะอย่าถอยนะสู้ต่อไปนะไอเรื่องแค่เนี้ยเบาๆสู้กันต่อไปพี่ออกไปเมื่อไหร่พี่จะไปสู้กับเราทันที พี่เขาบอกอย่างนี้ฮะผมไม่เคยเหนื่อยเลยพอได้ยินคำชมจากพี่น้องหลายๆคนได้ยินคำอวยพรจากพี่น้องหลายๆคนให้สู้ๆเราเพิ่งเคยเจอตำรวจที่ดีแบบนี้นะครับเราเพิ่งเจอตำรวจที่ดีแบบนี้ที่ต้อนรับประชาชนแบบนี้เขาบอกว่าผมขอพูดนะผู้กำกับไม่รู้อยู่ไหนนะฮะเขาบอกว่า ผม ก็ยัง คงรักษาไว้ซึ่ง คำปฏิญาณของตัวเอง นะฮะในเรื่องของการรับใช้ประชาชนหรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้กำกับและตำรวจทุกท่านที่บ้านฉางขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณมากๆที่ท่านมาดูแลอำนวยประโยชน์พวกเราในวันนี้และผู้กำกับบอกว่าไม่ต้องกังวลจะไม่มีใครหลอมแหลมเข้ามา ทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของผมจะแสดงตัวอย่างชัดเจนเพื่อความไว้วางใจซึ่งกันและกันไม่เคยเจอตำรวจน้ำดีแบบนี้อันนี้ผมกล้ายืนยันและกล้ารับรองกล้าชมเลยครับ
เกิดเป็นนกที่พอบิน เกิดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล ยอม ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่พอบิน ที่ปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกที่รักเรา เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะทมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ขอให้ทนไม่ ว่าจะตายกี่ครั้ง
จงพินาศประชาราษฎร์ จงเจริญครับ ว่าพี่น้องง่วงหรือยังครับผม พี่น้องเหนื่อยหรือยังครับผม ใจพี่น้องยังเต็มร้อยอยู่เหมือนเดิมไหมครับผม คำถามที่สำคัญมากและเป็นเรื่องท้าทายมากที่จะถามคำถามนี้ในยุคสมัยของเขานั่นคือเขาถามว่าเพราะเหตุใดแสนคนล้านคนในประเทศนี้จึงจนยากแต่หนึ่งคนสิบคนมันหากรวยหลาย นั่นคือชายผู้นั้นเขาชื่อว่าจิตรภูมิศักดิ์